ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า L3228 ขนาด 32 แรงม้า และ L4028 ขนาด 40 แรงม้าโฉมใหม่เฉี่ยวกว่าที่เคย คล่องตัวกว่าที่คิด คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
ครับอยู่กับผมแทรกเตอร์ไม้รถไถสายเหนือนะครับวันนี้เรามาส่งมอบเจ้าตัว M9808 นะครับกับลูกค้า บ้านเด่นงัวนะครับตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตราดนั่นเองนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรีไม่มีรายเดือนนะครับสำหรับไร่อ้อย แล้วก็ไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดนะครับผม นี้ลูกค้านะครับนำมาเป็นแบบผานพวงนะครับผานบุกเบิก นะครับใบ 26 นะครับโครง4นะครับแล้วก็กับเจ้าตัว ใบมีดด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่1,626,000นะครับตัวนี้ ลูกค้าเลือกผ่อนแบบรายปีไม่มีรายเดือนนะครับ สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับส่งปีละ300,000นิดๆนะครับตัวนี้ส่งแบบรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับ เราพามาดู นะครับเจ้าตัว M98 นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับถังน้ำมันนะครับ เป็นถังน้ำมันพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเกรดดีเกรด A นะครับแล้วก็มีตัว หุ้มถังมาให้นะครับแล้วก็พร้อมกับยางโอตานินะครับยางโอตานิ ยางดอกใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทอร์โบ นะครับมาพร้อมกับเทอร์โบแล้วก็ เบาะสปริงนะครับเบาะสปริงลม แล้วก็นะครับระบบฟังก์ชัน นะครับภายในห้องโดยสาร นะครับเดี๋ยวพาดู นะครับตรงนี้ นะครับเป็น6เกียร์เดินหน้า6เกียร์นะครับเป็น6เกียร์12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลัง นะครับแล้วก็ พร้อมกับระบบ นะครับหน้า จอดิจิตอล นะครับ หน้าจอดิจิตอลแล้วก็พวงมาลัยปรับได้ นะครับพวงมาลัยปรับได้ นะครับปรับพวงมาลัยได้ นะครับแล้วก็ มีระบบ PTO ตรงนู้นนะครับแล้วก็ เกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับในการเดินหน้าถอยหลัง นะครับวงเลี้ยวไม่ต้องเหยียบคลัตช์ แล้วก็ มีตรงนี้นะครับฝั่งขวามือเป็นใบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ใบมีด ตัว control ของระบบ ต่อพ่วงพิเศษ นะครับแล้วก็มี drive control นะครับ drive control ตรงนี้ อันนี้เป็นหางนะครับหาง นะครับเป็นหาง อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหางข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็น drive control นะครับอันนี้เป็น ระบบ low high นะครับกระต่ายกระเต่า นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมีระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับดึงขึ้นนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อกดลงเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับมาพร้อมกับท่อไอเสียนะครับติดแถมมาให้เลย นะครับแล้วก็นี่จะเป็นภายในนะครับมุมมองข้างในรถจะเป็นแบบนี้ มุมมอง ภายในรถนะครับ มีที่จับมาให้ทางซ้ายนะครับแล้วก็ข้างขวา มีไฟสปอตไลท์ข้างหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังรถ นี้นะครับมาพร้อมกับเวท4ก้อนนะครับข้างละ2ลูก ข้างหลังนะครับมีระบอกกระบอกช่วยยกนะครับ2ข้างนะครับแล้วก็มีช่องต่ออุปกรณ์พิเศษนะครับสำหรับระบบไฮดรอลิกข้างหลัง นะครับแล้วก็ โรตารี่นะครับ ดูความหนา นะครับดูความหนาไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะความหนาของแขนกลางใหญ่นะครับ ดูฝั่งนู้น เนี่ยมาพร้อมการ์ดหน้า นะครับการ์ดหน้าสีดำ นะครับการ์ดหน้าสีดำ แล้วก็เหล็กถ่วงหน้าทั้งหมด4 6 6ก้อนนะครับ6ก้อน ตอนนี้มาพร้อมกับ ให้ดูฝั่งนี้ นะครับเก็บ เจ้าตัว กองโซล่าไว้ข้างในแล้วนะครับกองไฮดรอลิกกองน้ำมันเครื่อง นะครับของเจ้าตัว M9808 คูโบต้านะครับ นี่คือโครงผาน4นะครับใบ26กับเจ้าตัว M9808 นะครับน้ำหนัก3ตัน ไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0623100129 หรือเบอร์ 0982901862 นะครับเซลล์ไม้กำแพงเพชรคูโบต้าห้องหลียินดีให้บริการนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ